ตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างในอ่ะ อย่างกับ assassin กูเปิดไปกูจะเจออะไรเนี่ย Surprise motherfucker FBI open up มันคือมอนเหรอ ขอแค่อย่า jump scare กูก็พอ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิกูก็มีเหมือนกันอ่ะมีคนเดียวเลยยิงไกลอ่ะ เชี่ยของจริง มันยิงไกลมากเลยอ่ะแม่ เว้ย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  เว้ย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 
Well, this can't be good.
แบบนี้ไม่ดีแน่เออไม่ดีจริงๆมาดิไอสัตว์ มึงว่ากูกลัวเหรอไอ้เหี้ย ใช่กูกลัวกูยอมรับ โอ้
I can't do this just yet.
เชี่ยเกือบแตก เหี้ยอะไรยัดแม่ ใช้งานเพื่อเริ่มพิธีกรรม โอ้โห โอ้โอ้โอ้ บทแฝงภัยภารกิจท้าทายเสร็จสมบูรณ์ฮะ มีอะไรไหมอุ๊ยอุ๊ย มีอะไรไหมเอ่ยฮัลโหล อู้อะไร
I can't do this just yet.
ไอ้สัตว์ นี่อะไร เมื่อกี้มันอะไร โอ้โอ้แท่นบูชาเลือดเลือดไหลมันรวมอยู่ที่เดียว มาดิ โอ้โอ้โอ้ ลืมปั๊มเลือดลืมปั๊มเลือด อู้